หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอ มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้วอ่ะ ทำไมต้องไปเล่นชู้กับไอ้เลขานั้นด้วย
คุณไม่รู้เหรอ ก็มันตื่นเต้นไง ไม่ว่าฉันเจอผู้ชายหน้าใหม่ๆที่ไหนอะอารมณ์ในตัวฉันอะมันก็พุ่งพล่านขึ้นมาทันที
นี่คุณจะไม่ห่วงผมและลูกแล้วใช่ไหม
พอได้แล้ว อ่ะ นี่เอาไป
เฮ้ย ของจริงนี่หว่า อะไรวะ ได้ทั้งจูบผู้หญิงสวย ได้ทั้งสร้อยทอง นี่กูฝันไปหรือเปล่าวะ อ้อ
รับถั่วต้มร้อนๆไหมคะ ถุงละยี่สิบบาท สามถุงห้าสิบบาทค่ะ อาเฮียคะ รับถั่วต้มร้อนๆสักถุงไหมคะ
คุณแต้ม
ฉันไม่ใช่คุณแต้มค่ะ อาเฮียเข้าใจผิดแล้ว
ที่รัก สิบกว่าปีที่ผ่านมา ทำไมคุณต้องคอยหลบหนีผมด้วย
ก็ฉันเป็นภรรยาที่สัมสอนไง ตอนนี้คุณก็มีครอบครัวที่ดีแล้วนี่ จะมาแกล้งทำเป็นสนใจฉันอีกทำไมอ่ะ คุณคงสะใจมากสินะ ที่เห็นฉันอยู่ในสภาพนี้อ่ะ
แม่ หนูปีใหม่ไง ลูกสาวแม่
ปีใหม่เหรอลูก
ผมกับลูกสาวอะ รู้เรื่องคุณหมดแล้วนะ
นี่ครับเจ้านาย เอกสารที่ธนาคาร จะยื่นฟ้องให้เราล้มละลายครับ
นัด นายเป็นพนักงานที่อยู่กับฉันตั้งแต่บริษัทเริ่ม เอาเงินนี่ไปต่อยอดนะ ฉันขอโทษด้วย ที่ไม่สามารถพาบริษัทของเราให้ไปต่อได้
ขอบคุณครับเจ้านาย
แต่ก่อนที่เธอจะไป ฉันขอให้เธอช่วยฉันอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
เรื่องอะไรครับ
ฉันอยากให้เธอ ช่วยแกล้งเป็นชู้กับฉันตบตาสามีฉันหน่อย
ตั้งแต่ที่พวกเรารู้ความจริง ผมก็อาศัยทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์กับลูกสาวเพื่อตามหาคุณทุกซอกทุกซอย
ใช่ค่ะ นี่คือที่ต่างๆ ที่พวกเราตามหาแม่มาค่ะ
ขอบใจพวกเธอมากเลยนะ
ตอนนี้ลูกอ่ะ ก็เรียนจบปริญญาตรีแล้วนะ แถมยังกลับมาช่วยงานที่บริษัทผมด้วย
ใช่ค่ะ และพวกเราก็คืนหนี้สินจากธนาคารทั้งหมดแล้วนะคะ แม่กลับไปอยู่บ้านกับเรานะ
ใช่ ที่รักคุณกลับไปอยู่กับพวกเรานะ